สวัสดีผมวันนี้อยู่กับโซโลทีเด็ดบอลนะก็มาดูบอลที่ให้ไปเมื่อคืนนี้ผมเป็นคู่ระหว่างเซาท์แฮมป์ตันนะเจอกับลิเวอร์พูลนะผมก็จบสกอร์ที่1-0นะเมื่อคืนนี้ให้ลิเวอร์พูลต่อแค่1ลูกครับผมแล้วก็ให้เล่นสกอร์สูง3ลูกนะเป็นทางเซาท์แฮมป์ตันนะผมที่เก็บชัยชนะไปได้ลิเวอร์พูลผมมีโอกาสยิง17ครั้งนะเข้ากรอบไป1ครั้งครับผมแล้วก็เป็นทางเซาท์แฮมป์ตันนะมีโอกาสยิงแค่7ครั้งครับผมเข้ากรอบไป3ครั้งนะเข้าประตูไป1ลูกครับผม ไม่ถึงยิงนาทีที่ 2นะยังไม่ถึง5นาทีเลยผมโดนไปแล้วนะทางลิเวอร์พูลก็ขออภัยด้วยผมสำหรับเมื่อคืนนี้นะ ไม่น่าว่าจะเป็น บอลพระป่าคว่ำครับผมเมื่อคืนนี้อ่ะก่อนที่จะไปดูทีเด็ดบอลค่ำคืนนี้ผมก็ขอฝากเพจ VR898 Solo ทีเด็ดบอลผมใครที่อยากได้ทีเด็ด1ตัวนะก็มาฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้เพจผมนะครับคุณจะได้ทีเด็ด1ตัวหน้าเพจทุกวันครับ ใครที่อยากได้ทีเด็ดมากกว่า1ตัวผมก็ มาเจอผมอยู่ในกลุ่มนี้ได้นะอ่ะ จะแจกทีเด็ดมากกว่า1ตัวครับ ก็ผมจะนำเล่นไลฟ์สดบาคาร่าเลยนะ ใครอยากได้ทีเด็ดมากกว่า1ตัวผมแอดไลน์นี้มาเลยผม KISSAMA 007ผมไลน์นี้ไลน์เดียวเท่านั้นผมไลน์ของโซโลนะก็จะขึ้นโซโลเลยผมอ่ะก็รีบแอดกันเข้ามาใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งผมเพื่อไม่พลาดทีเด็ดของผมนะ อ่ะมาดูทีเด็ดบอลค่ำคืนนี้ผมเป็นคู่ระหว่างสเปอร์นะผมเปิดบ้านแล้วก็มาเยือนอย่างของเบรนท์ฟอร์ดนะก็เตะเวลา 2:45 ของบ้านเราผมเป็นฟุตบอลคาราบาวคัพอังกฤษนะ มาดูที่บ้านผลบอลครับนัดล่าสุดที่เจอกันนะก็ยังไม่เคยเจอกันเลยผม2คู่นี้นะ นัดล่าสุดของสเปอร์นะผมไปเจอกับลีดยูไนเต็ดนะก็เก็บชัยชนะมาได้ผมด้วยสกอร์3-0นะมาดูเกมในบ้านของสเปอร์ครับผม ไปแพ้กับ เลสเตอร์ซิตี้มานะ10นัดล่าสุดในบ้านของสเปอร์นะผมแพ้แค่ เลสเตอร์ซิตี้แล้วก็เสมอกับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดชนะมา8ครับเสมอ1แล้วก็แพ้ไป1มาดูทางเบรนท์ฟอร์ดผมเบรนท์ฟอร์ดผมนัดล่าสุดเจอกับบอร์นมัธนะก็เก็บชัยชนะมาได้ผมด้วยสกอร์2-1นะมาดูเกมเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนะผมก็ไปชนะคาร์ดิฟซิตี้มาได้ด้วยสกอร์3-2ครับผมแล้วก็เสมอกับ วัตฟอร์ดมาด้วยสกอร์1-1นะแล้วก็ชนะ นอตติงแฮม3-1ครับผมแล้วก็ชนะเลสเตอร์แฮมด้วยสกอร์2-0ครับผม10นัดเกมเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนะผมก็ชนะ6แล้วก็เสมอ3แพ้ไป1ครับผม ก็มาดูที่ น้ำตอนนี้น้ำราคาเปิดมาอยู่ที่ ลูกควบลูกครึ่งนะแล้วก็สกอร์สูง2ลูกครึ่งควบ3ผมวันนี้จะให้เล่น หน้าบอลอย่างเดียวนะจะให้ทางสเปอร์ต่อครับผมให้สเปอร์ต่อลูกควบลูกครึ่งนะ ก็น่าจะจบอยู่ที่ 2-0 นะน่าจะเก็บชัยชนะไปได้ผมสเปอร์ แล้วใครมองว่าเป็นทีมเยือนอย่างของเบรนท์ฟอร์ดนะก็สามารถสวนผมได้ผมไม่ว่ากันนะ ย้ำไปที่สเปอร์ต่อลูกควบลูกครึ่งครับผม ก่อนจากลากันไปนะผมวันนี้ก็ขอฝากเพจก่อนนะ VR898 Solo ทีเด็ดบอลผมขอฝากอีกครั้งนะก็ฝากมากดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้เพจผมได้ ใครที่ชอบทีเด็ด1ตัวผมหน้าเพจเลยนะ เมื่อวานนี้ให้ไปนะก็แดกไป3หน้า แล้วใครที่อยากได้ทีเด็ดมากกว่า1ตัวของโซโลผมก็มาเจอผมในกลุ่ม Super VP ได้นะก็จะมีหลายบรรดาเซียนผมที่แจกทีเด็ดกันนะเราสามารถเอาไป สเต็ปได้ผมกดสเต็ปได้นะ พูดผิดพูดถูกขออภัยกันด้วย ก็ผมจะมีนำเล่นไลฟ์สดบาคาร่าด้วยผมโซโลจะนำเล่นไลฟ์สดบาคาร่านะบวกกันทุกวันครับผมในกลุ่มนี้นะตอนนี้กลุ่มก็327 คนแล้วผมก็รีบสมัครกันเข้ามานะสมัครเพียงแค่100 บาทนะผมก็สามารถเข้ากลุ่มได้แล้วผมเข้ากลุ่มฟรีนะสมัครมา100ก็แค่เอายูทมาให้ผมครับ ยูท100 บาทก็ยังอยู่ในยูทของท่านนะ ก็สามารถเอาไปแทงบอลแทงบาคาร่าได้ผม แอดไลน์นี้มาเลยนะ นี่ผมไลน์ส่วนตัวนะ KISSMA 007 ผมสมัครยูทแล้วก็เอายูทส่งมาไลน์นี้นะเดี๋ยวผมจะดึงเข้ากลุ่มครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ